สนับสนุนโดยฮีโน่500 วิกเตอร์ขีดสุดแห่งนวัตกรรมพันแกร่งพบกับฮีโน่500 วิกเตอร์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายฮีโน่ทั่วประเทศดอนเมืองโทเวย์ขับขี่ปลอดภัยเคารพวินัยจราจร งานบนเส้นทางวิศวกรรมครั้งที่ 10 Engineering New Gen 2015 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ยางรถยนต์ดีสโตนทะยานมาแล้วทั่วโลก
หลังจากเมื่อวานมีการพบชิ้นส่วนของมนุษย์ และมีการพิสูจน์ทราบแล้วว่าเป็นของนางสาวมะลิ สาวไทยใหญ่สัญชาติเมียนมา วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พานายใจ ผู้ต้องสงสัยชาวลาวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ นี่เป็นภาพวัตถุพยานที่นายใจเคนวันคำชาวลาว ลูกจ้างร้านอาหารแห่งหนึ่งใช้ฆ่าหั่นศพนางสาวมะลิ ที่ทำงานในร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งย่านลำสาลีคืนวันที่ 6 พฤศจิกายน ก่อนที่จะมีผู้พบชิ้นส่วนของนางสาวมะลิเมื่อช่วงสายวันที่ 8 พฤศจิกายน วันนี้ตำรวจสถานีตำรวจคลองตันนำตัวนายใจออกจากห้องควบคุม ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ จุดแรกคือชั้นหนึ่งของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในซอยรามคำแหง 53 ซึ่งเป็นห้องเช่าของนายใจ จุดที่ 2 คือห้องพักของนายใจเลขที่ B107 ก่อนที่ทั้งสองคนจะมีปากเสียงกันนายใจจึงบีบคอ จากนั้นใช้มีดแทงและปาดคอนางสาวมะลิ ก่อนนำร่างไปหั่นเป็น 7 ส่วน ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง จากนั้นนำชิ้นส่วนของนางสาวมะลิใส่กระสอบ 3 ใบ ทยอยขนลงไปทิ้งที่คลองแสนแสบห่างจากหอพักไปประมาณ 50 เมตร แต่นี่ไม่ใช่คดีฆ่าหั่นศพครั้งแรกที่เกิดขึ้นในเมืองไทย คดีแบบนี้เคยเกิดมาแล้วหลายครั้ง ในปี 2541 นักศึกษาแพทย์เสริมสาครราชฆ่าหั่นศพนางสาวเจนจิราพลอยองุ่นศรีแฟนสาว โดยใช้มีดผ่าตัดเฉือนศพ จากนั้นทิ้งลงชักโครก ปี 2544 นายแพทย์วิสุทธิ์บุญเกษมสันติฆ่าหั่นศพแพทย์หญิงผัสพรบุญเกษมสันติภรรยา แล้วทิ้งชิ้นส่วนของแพทย์หญิงผัสพรในบ่อพักน้ำเสีย 2554 นายบุญหนามาพิบูลผู้ป่วยทางประสาทฆ่าหั่นศพนายชาญชัยน้ำใจ สาเหตุมาจากอาการทางประสาทของนายบุญหนาเกิดกำเริบขึ้น 1 ปีถัดมา 2555 นางสาวนาไหมจากูอายุ 26 ปีชาวเผ่ามูเซอร์จังหวัดเชียงใหม่ ฆ่าหั่นศพลูกของตัวเอง2 คน แล้วนำอวัยวะของเด็กมาปรุงเป็นอาหาร สาเหตุเกิดจากนางสาวนาไหมขาดยาบำบัดจนอาการทางจิตกำเริบ และในปีเดียวกันนี้เองนางสาวพรสุรีดีแผ่วซึ่งติดยาบ้าและอ้างตัวว่าเป็นเทพเจ้า ยอมรับว่าได้ฆ่าหั่นศพนายประสิทธิ์ศรีสมบุญญานนท์สามีที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ยัดชิ้นส่วนใส่ถุงยนต์ทิ้งคลองบางกอกน้อยและบางส่วนเก็บใส่กระเป๋าเดินทาง เรื่องนี้ที่ปรึกษาศูนย์พัฒนาความสุขมนุษย์บัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒดร.วัลลภ ปิยมโนธรรมบอกว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดการฆ่าหั่นศพแบ่งได้เป็น2ประเภท แบบแรกคือผู้ก่อเหตุที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคทางจิตเวชซึ่งก็จะมีกรณีย่อยอีก3กรณีคืออาจจะเป็นบุคคลประเภทตัดขาดจากสังคมเป็นคนที่ต่อต้านสังคม และเป็นคนที่อาฆาตสังคม อาจจะตัดสินใจทำผิดได้โดยสาเหตุที่ฆ่าแล้วหั่นศพก็มักจะเป็นไปเพื่อการทำลายหลักฐาน กับ2คือผู้ป่วยเหตุที่เป็นโรคจิตเวช สาเหตุที่กระทำอาจจะมาจากอาการทางจิตกำเริบหรือว่าบกพร่องในการควบคุมอารมณ์ และไม่ได้รับประทานยาทางจิตเวชอย่างต่อเนื่อง ขณะที่สังคมมีแนวโน้มว่ากลุ่มเสี่ยงที่จะทำความผิดลักษณะนี้มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น สาเหตุเพราะว่าการเลี้ยงดูจากครอบครัวการเข้าถึงสื่อโซเชียลที่มีการใช้ความรุนแรงสามารถทำได้ง่ายขึ้น และอาจเกิดพฤติกรรมเลียนแบบ ตอนนี้ผู้ป่วยทางจิตมีอาการรุนแรงมากกว่าเดิมรวมทั้งบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้ฝึกอบรมทางจิตมีความเสี่ยงต่อการมีพฤติกรรมที่รุนแรงและเพิ่มขึ้นมากในสังคม จากการขยายอายุของกองทุน LTF ออกไปแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนข้อกำหนดบางข้อ จะเป็นอย่างไรติดตามกับคุณชุติมา
ก็เป็นพวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นการ ลดหย่อนทางบุตรครับผม ก็ถ้าข้อมูลตัวนี้ยังต้องหาข้อมูลศึกษาเพิ่มครับด้วยความจริงแล้วยังรับรู้ได้ไม่เต็มที่ตอนนี้ครับผม
ส่วนใหญ่ก็จะซื้อกองทุนกับประกันนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ วนๆกันค่ะ อ๋อเลือกค่ะ แล้วก็มีผู้แนะนำ
ปกติเราก็จะยื่นเสียภาษีปีละครั้งใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการลดหย่อนตามปกติครับยกตัวอย่างเช่นก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอย่างเงี้ยมันก็ลดหย่อนโดยปกติอยู่แล้ว ถ้าในแง่ของตัวพี่เองคิดว่าไม่จำเป็นแต่ท่านอื่นไม่ทราบนะครับ
แน่นอนนะคะว่าช่วงสุดท้ายปลายปีแบบนี้สิ่งที่มนุษย์เงินเดือนอยากรู้นอกจากโบนัสก็คือเรื่องของกองทุน LTF RMF นี่แหละค่ะว่าจะซื้อกองทุนแบบไหนดีเพื่อที่จะขอลดหย่อนภาษีนะคะแต่ว่าครม.ล่าสุดนะคะก็อนุมัติ LTF นะคะให้ต่ออายุได้ไปอีก3ปีแต่ว่าเรื่องของการถือครองเนี่ยก็ต่อไปเช่นกันจาก5ปีเป็น7ปีปฏิทินนะคะพอพูดถึงเงื่อนไขการถือครองแล้วดูเหมือนว่ายาวนานจริงๆเลยใช่ไหมล่ะคะถ้าเกิดอย่างนั้นเราต้องการลงทุนเพื่อที่จะขอลดหย่อนภาษีในกองทุน LTF เราก็ต้องเอาเงินเนี่ยไปทิ้งเอาไว้ในกองทุนนี้ยาวนานถึง7ปีปฏิทินถ้ายกตัวอย่างให้ดูนะคะก็จะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงเวลาปี 2560 ถ้าเกิดว่าเราซื้อในช่วงของปลายปีเราต้องถือยาวนานไปจนถึงปี 2567 ถึงจะสามารถขายได้นะคะแต่ว่าระหว่างนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้เงินขึ้นมาเนี่ยเราจะขายก่อนก็ถือว่าเป็นการผิดเงื่อนไขสิ่งที่ตามมาก็คือเราต้องคืนเงินภาษีที่ขอลดหย่อนไปทั้งหมดและบวกกับดอกเบี้ยอีก 1.5% ต่อเดือนและนอกจากนั้นกำไรจากการขายกองทุนนี้ก็ต้องนำไปเสียภาษีรายได้ในปีถัดไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นแบบนี้แล้วก็คงเสียดายเงินขึ้นมาเหมือนกันหากเราออมไม่ได้ในระยะยาวๆแล้วมีกองทุนหรือว่ามีวิธีอื่นแบบไหนอีกไหมที่จะสามารถขอลดหย่อนภาษีได้วันนี้ก็นำมาเป็นเรื่องใกล้ๆตัวให้ดูกันนะคะ การที่จะขอลดหย่อนภาษีในรูปแบบอื่นๆก็ยังสามารถที่จะทำได้ค่ะอย่างเช่นค่าเบี้ยประกันชีวิตก็ลดหย่อนภาษีได้ 100,000 บาทท่องเที่ยวในประเทศนี่ก็ลดได้เหมือนกันนะคะลดได้ 15,000 บาทส่วนการเลี้ยงดูบิดามารดาอายุมากกว่า60 ปีก็สามารถขอลดหย่อนได้คนละ 30,000 บาทค่ะ นอกจากนี้ที่ใกล้ตัวเข้ามาอีกก็คือการลดหย่อนภาษีที่เป็นในรูปแบบของเบี้ยประกันสุขภาพของบิดามารดานะคะก็สามารถลดหย่อนได้ 15,000 บาทแต่ว่ารายได้เนี่ยต้องไม่เกิน 30,000 บาทนะคะส่วนคู่สมรสไม่มีรายได้ตรงนี้ก็ขอลดหย่อนภาษีได้เหมือนกันลดได้ 30,000 บาทและเงินสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอันนี้ลดภาษีได้เหมือนกันนะคะลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 50,000 บาทค่ะก็ถือว่าเป็นรูปแบบที่เราสามารถที่จะขอลดหย่อนภาษีได้ในรูปแบบอื่นๆและนอกจากนี้ก็ยังมีกองทุนมีโครงการนะคะของรัฐบาลก็คือการออมเงินแห่งชาติที่รัฐบาลตรงนี้เป็นการสร้างวินัยการออมในระยะยาวเพื่อเป็นโค้งสุดท้ายของชีวิตหลังเกษียณนะคะก็สามารถนำเงินในตรงนี้ก็ไปลดหย่อนภาษีได้เช่นกันค่ะดังนั้นต้องกลับมาถามตัวเองแล้วนะคะว่าการลงทุนเราต้องการที่จะลงทุนแบบไหนหากต้องการลงทุนเพื่อขอลดหย่อนภาษีเป็นหลักต้องถามตัวเองไปอีก2ข้อนะคะว่าเราพร้อมที่จะรับความเสี่ยงแล้วหรือยังและเรามีการสำรองเรื่องของการลงทุนในรูปแบบอื่นๆแล้วหรือยังค่ะ
นอกจากนี้ยังมีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจในวันนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 40/2558 ให้คณะกรรมการประกันสังคมที่ปรึกษาคณะกรรมการประกันสังคมคณะกรรมการการแพทย์และคณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนชุดปัจจุบันพ้นจากตำแหน่ง พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวกรณีพลตำรวจตรีประวีณ พงศ์สิรินทร์อดีตหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีค้ามนุษย์โรฮิงญาถูกย้ายจากผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ไปประจำที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ และพลตำรวจตรีประวีณยื่นใบลาออกพร้อมระบุว่าโดนข่มขู่และกลั่นแกล้ง ว่าหากไม่ได้รับความเป็นธรรมสามารถมายื่นหนังสือร้องทุกข์ได้ที่กองร้องทุกข์สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือศาลปกครอง แต่พลตำรวจตรีประวีณไม่ได้ดำเนินการตามขั้นตอนดังกล่าวซึ่งจะไม่มีการยับยั้งการลาออกและจะไม่มีการเรียกพลตำรวจตรีประวีณมาพูดคุยพร้อมยืนยันว่าไม่มีการรับใบสั่งให้มีการย้ายแต่อย่างใด อดีตผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจุฑามาศสิริวัลและจิตติโสภาสิริวัลบุตรสาวเดินทางมายังศาลอาญาหลังเป็นจำเลยกรณีรับเงินตอบแทนจาก2นักธุรกิจภาพยนตร์ชาวอเมริกันเพื่อให้ได้สิทธิ์ในการจัดงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติกรุงเทพปี 2002 ถึง 2007 มูลค่ากว่า 60 ล้านบาท จำเลยทั้งสองให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและขอสู้คดีรวมทั้งยื่นประกันตัวโดยศาลให้นัดพร้อมและไต่สวนอีกครั้งวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2559 เวลา 9 นาฬิกา โดยที่ไม่ค่อยได้เป็นข่าวสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าเป็นระยะเวลากว่า 1 ปีแล้วที่ทหารมาใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้นเข้าไปช่วยประชาชนแก้ปัญหาในพื้นที่
น้ำตาของความดีใจและปลาบปลื้มของวาสนาสนอสวยหญิงชราวัย 65 ปี หลังจากได้รับความช่วยเหลือถือเป็นความรู้สึกส่วนหนึ่งของประชาชนในเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครหลังจากการลงไปช่วยเหลือของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 12 รักษาพระองค์ตามภารกิจภายใต้การนำของคสช.ซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2557 แล้ว โดยภารกิจความช่วยเหลือจะปรับเปลี่ยนไปตามข้อร้องเรียนของประชาชนในแต่ละพื้นที่ที่แต่ละหน่วยเข้าไปดูแลถึงแม้ว่าเขตลาดกระบังจะมีพื้นที่ขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของกรุงเทพแต่การทำงานของกองทัพก็สามารถดูแลได้ด้วยการใช้มาตรา 44 เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาหรือข้อร้องเรียนจากประชาชนซึ่งสามารถทำได้รวดเร็วกว่าการทำงานแบบปกติของหน่วยงานราชการทั่วไป
น้องๆทหารที่น่ารักมาก คือทำงานร่วมกับชุมชนเนี่ยด้วยการเสนอมาเป็นระยะเวลาปีกว่าแล้วโดยเฉพาะชุมชนบึงบัวของผมเนี่ยนะฮะถ้ามีอะไรเขาเดี๋ยวนี้ใช้สโลแกนว่าคิดอะไรไม่ออกต้องบอกน้องทหารนะฮะมาช่วยแก้ปัญหาก็ต้องขอบคุณว่า เรามีความหวังนะฮะว่า ราชการหน่วยงานทหารนะไม่ได้ทอดทิ้งเรานะฮะมีปัญหาอะไรบอกท่านท่านก็ยินดีมาช่วยเหลือสนับสนุน
ที่ชุมชนบึงบัวแห่งนี้ทางกองทัพได้เข้ามาช่วยรื้อถอนซ่อมแซมบ้านระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานรวมทั้งการฝึกอบรมอาชีพตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงร่วมกับศูนย์การเรียนรู้ชุมชนคนเมืองชุมชนบึงบัวเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของคนในชุมชนให้ดีขึ้น
ระหว่างทหารนะครับ กับสำนักงานเขต ก็ได้ประสานกันมาตลอด นะครับ บางครั้งทหารรับปัญหามาจากชาวบ้านก็มาแจ้งให้เราทราบ เราก็ออกมาพัฒนาร่วมกับทหารนะครับ เราดูแลงบประมาณเราทหารมีกำลังคนเราเข้ามาผสมผสานนะครับสมาร่วมกันครับ
นอกจากความช่วยเหลือชุมชนแล้ว ปัญหาของแต่ละครัวเรือนก็ได้เข้าไปช่วยเหลือตามความจำเป็นอีกด้วย โดยมีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่างการมอบถังออกซิเจนและเครื่องช่วยหายใจให้กับเด็กหญิงอารดา วิทยางกูล จากชุมชนดารุณมุกีม อุปถัมภ์ที่เป็นโรคน้ำคลั่งในโพรงสมองและปอดติดเชื้อ อีกทั้งยังได้เรียรายเงินบริจาคสมทบให้กับครอบครัวของน้องอารดาด้วย
ประสานกับทางทหารอยู่ตลอดเพราะว่าเราเป็นผู้นำชุมชนของที่นี่ถ้า ผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนของเราได้รับความเดือดร้อนอันดับแรกเลยก็คือเราก็จะนึกถึงสาธารณสุขแล้วก็นึกถึง ทหารเพราะทหารเนี่ย ครั้งแรกเลยนะที่เด็กไม่มีออกซิเจนก็นึกถึงทหารทางฝ่ายทหารก็ได้ประสานงานไปทางโรงพยาบาลทีนี้บังเอิญว่าโรงพยาบาลไม่มีถังออกซิเจนไม่มีเลยสักอย่างเดียวใช่ไหมฮะ ตัวดิฉันเองก็ใช้อำนาจสิทธิ์ที่ว่าเป็นอสสก็เลยแจ้งไปทาง ศูนย์สาธารณสุข 46 บังเอิญได้ถังมาแล้วก็เครื่องดูดเสมหะก็ได้มาจากเพื่อนบ้านค่ะแล้วทางทหารก็ได้ประสานงานให้กับเราอีกหลายๆฝ่ายค่ะ
นอกจากนั้นยังมีการให้ความรู้ด้านการเมืองกับชุมชน ซึ่งภารกิจเหล่านี้ถือเป็นอีกบทบาทของกองทัพที่ขับเคลื่อนตามนโยบายของคสช.และจะดำเนินคู่ขนานไปจนกว่าคสช.จะเสร็จสิ้นภารกิจตามรัฐธรรมนูญ
ช่วงหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปลงพื้นที่กับทหารที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนว่าภารกิจในแต่ละวันจะเป็นยังไงกันบ้างในพื้นที่เขตลาดกระบัง